สวัสดีครับ บัดนี้วันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านายสวุฒิ ตั้งประกอบถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเจ้าวิชาบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะบทสวด บทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังวันตังวาเทมิ สวากขาโต วตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน วะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพุทโธ คุเนหิตระมโนธานิ ปะรามิหิจทิสติยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังกัตโตปุเชมิ รัตนัจยังธัมมังจารามิโสทินา สาม บทสวดมนต์เทวดา สมันตาจักรวาสุอัจฉราหันตุเทวตาสัทธัมมังวิริยะทัสสะสุนันตุสักขามุขทังสักเคกังเมจรุเปคิริสิการัตเตจันเทเควิมเน ทีเปรัตเตจะคาเมตลุนาคาหาเนเคหะรูปมหิเคเตภุมาเจยันตุเทวาชลทวิสเมยะคะคันธพนาคาตินสาสเกยังนิโรจตังสัตโวมจนันตุ ธัมมัสสนกาโลอายพทันตาธัมมัสสนกาโลอายพทันตาธัมมัสสนกาโลอายพทันตา สี่ บทสวดบุพภาคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรคมนปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังยังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจชนะตุมี สุทิเม โหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังยังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจชนะสุทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังยังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจชนะสุทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติระตะนะปะนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะ สรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีระทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังนัตเตจยมหังสามาสโม สริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะคุณะ โยคะวะสัพพวัตตังอสุเมตยังหิปิตเทวะยถาติเตเอกังวินาตทิตเลสามาสัมภาเวนะโรเกกถาจิจตุเรจปตุพุตังคัมภิรยาวิสายังอทุ อติทุทัสสังวิโยหิปติจะชะเนหิวิจยะรูปังโลกมหิเกหิเจกถาจุปะ ระปานิยังเกสจิสุทุทิตัง วิทิตังคุณกายะทายะนาเมเยวชนะยาสุวิตัมปิสามุปสตังมนสิทุสะ สุทธปสาทานังปุญญธิ กานะ มะสามุตตมะคุณะภูมังทุกขาปมุจนะ มุกกะสันนังกัตตันังกุชาระหิสุปรมังปุชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสมากิเลสมะระโสทนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสะเรอุปเสวนียัง บาเนหิจาปิสานังกะ มะนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสานังคตัมหะ ละติงทิวังคณะเนสุธัมมสัมมนาปูเชมะ จาปิสตตังสุปสันนจิตาตถานุปาริจจหิยาสถาตตาจะปุญเยนะตถะ สุกะเตนะสุขีพเมมุเตชนะตัสสะจัตถาปิวัติโหนตุ โยเจทะธัมมวินะยะอมหิปมนะปุตโตโลกุตลาภิสมโยนิโตสโพชคังตัสโสวเนสยะจะยายะอายัมปิโหนตุวัตถุเยปริจิตโตสุปถารกาโล แปดนมการสิทธิคถาโยจักขุมาโมปราปกโถธัมมังวพุตโตสุขโตวินิตโต มรสาปสาวิ โมจยันโตวาเวสีเคมังยันตังวินยังพุทธังวรันตังศีสานมามิโลกัสสนาสจะวินยะกจะตันเตสาเตชัยสีหนตุสปันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะวสุ สัตถุ ทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทารัสสธาริสตาวโห สันติกาโรสุจินโนธัมมวรันตังสีสานามิโมหปทาลังอุสันตตาหังตันเตสานเตชัยสีหนตุสปันตรายาจวินาสเมนตุสัทธมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูกะกิเลสเตชาสันโตสยังสันติโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิตังกรนติสังฆังวรันตังสีสานมามิพุทธานุพุทธังพุทธังสามาสีลทิฏฐิตันเตสานเตชัยสีหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนโมการนาถกถานโมระโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมสโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสาวขาตัสเสวตินิทะนโมมหาสาขาสพพิวิสุทธิวิสุทธศีลาทิโนนะโม โอมาตยะรัตถสะรัตนยะสวิกังนะโมโอมา กาติตัสสะตัสสะวัตถุสยะสพเพนะโมการะภาเวนะคันตุปทวานะโมการานุภาเวนะทวันติหนตุสัพพทานะโมการะสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทสวด มหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภวาสักเกสุวิหารติเปวถุงสมิงหาเนมหาตาภิกขุสัสเขนะสัทธิมตตะเมหิภิกขุสัตติหิสพเพวะอันเตหิทัสสหิจโลคาเทวตาเยวิเยนะสันติวิจจาหนติวันตังทนายะภูงจะอัตโขจตุนังทุตวากานัง เทวนังเอทาหุติเอยังโขภวาสักเกสุวิหารติกเปถุงสมิงมหาเนมหาตาภิกขุสักเขนะสัทธิมตตะเมหิภิกขุสัตติหิสพเพวะอันเตหิทัสสหิจโลคาเทวตาเยวิเยนะสันติวิตา โหติวาตังทนายะสุนะจายันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยะอุปสังมิตวาพระโตสังเกปเจกถาภาสยมติอรโคตาเทวตาสยปินามาพราปุริโสสมัยจังวะพังภาษาระยะภาษาตังวะพังภาษามิชยะ เอวเมวะตุทาวาสิสุเทเวสุอัตติตาพระโตปุตโตปตุลหังโสอรโคตาเทวตา ภควันตังวิวาเทวะเอกมันตังอาสุเอกมันนานิโขเอกาเทวตาวัตโตสยเกมังทางอาภาสิตมหาสมโยวานาสมิงเทวกายาสามาคตาคานมาอิมะธรรมยังทักยาเยวะอปราชิตสังคันติอรโขปราเทวตาโตสยเกมังทางอาภาสิตนะรักพิโกสามา ทะหังสุจิตตาตโนชุกังนังสุตระเทวะเนตานิไขตวานิยานิรคันติปิตติ ระโขปราเทวตาพระโตสยเกมังทางอาภาสิเจตวาคีลังเจตวาปริกังวัจจะ อินทะคีลังวจาเมชาเตจันติสุทาวิมลานาคุมันตาสุทันตัวตุสูนคติ อัตโขปราเทวตาวัตโตไสเกมังคทังอาปสิเย เกจิพุทธังสันนังคาตาเตนะเตมิสันติปยภูมิมหายะมนุสังเทหังเทวกายังบริเวณสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสียิเปนะภิกเวทัตโลกาสุเทวตาสันนิมิตา โหนติตถาคตังทันนายะเพื่อหันตาเยปิเตภควเวอเหสุงอติตามามัทนังนาโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมเปวาตนังเอจมายะเทวตาสันนิวติตาเหสุงเทยสปิมยหังเอตาหิเยปิเตภควเวอภิสันติอนาคตามามัทนังนาโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมเปวาตนังเอจมายะเทวตาสันนิมิตาวิสันติตยาสวิมยหังเอตาหิอจิกิสมิภิกเวเทวานังนามานิกิตยิสมิภิกเวเทวานังนามานิเทติสมิภิกเวเทวานังนามานิตังสุนาสัสสุกังมนติกาโลตาภาสิสมิติเอวันปิติโขเตภิกขุปโต ปัจจตสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกามนุกัสสามิยทัพภุมาทัตติตาเยสิตาคิริกัปลังมยตาสมัยตาปทุเทวสารินา โลมังสาพิสัมพิโน โอทาตมัสสาสุทาวิปัสสนัมเมลาปิญโยปัสเตยตวะวันเนกปิเวตโตมันติสทาสวเกสาเนราเตเทวกายาพินตาเตวิชาสัพพิโกเตจะอัตมลงตุวาพุทธาสารนัง เทสมตุอาหุยานามุสานังทนังอปเกตามัตคุงทาสาสาสลิงสัตังเกตาสนังอมนุสานามัตทุงอปเกนตามัตคุงทิสาสปาวราหุนจตาพังวิยยังวาวกิตาวนาจักขุมันตโตมันติสทาสวเต สารเนราเตเทวกายาพินตาเตวิชาสัพพิโกเยวหังอิเตยิสมิกินิรุปปโสตตตาสาวะขาภุมา กปิรวา จิมโตติมโตนะโตติโนมุทานาภิกามุนังสมตินังชาสหัสสะหิมวตายขานาวันนิโนทิมโตติมโตนะมันโตสิโนมุทานาภิกามุนังสมตินังสตาคิราติสาสายขานาวันนิโนทิมโตติมโตนะมันโตสิโนมุทานาภิกามุนังสมตินัง อิเจเตโสภะสาสายขานาวันนิโนทิมโตติมโตนะมันโตสิโนมุทานาภิกามุนังสมตินัง เวสมิตาปัจจสายขานาวันนิโนทิมโตติมโต วนาวันโตสิโนมุทานาภิกามุนังสมตินังกุมิโรราชโกเวปุรัสสานิเวสนังวิญโยนังสตาสังยขานังปยิตวัตติกุมิโรราชโกโสภคาสมิติงวนังบริมัจจทิสังราชาทัตโทปสาติกันทปตังอธิมติมหาชาสิสุปุตตปิสาภาโวนทนมาปราทิมโตติมโตวนาวันโตสิโนมุทานาภิกามุนังสมติวนังทักขินายจทิสังราชาวิรุณโสตปสาติกุมัทนังอธิปติมหาชาสิสุปุตตปิสาภาโวนทนมาปรา อิทิมโตติมโตนามันโตสิโนมุทานาภิกามุนังสมติวนัง ปัจฉิมจทิสังราชาวิรูปโขปสารินาคนังอธิปติมหา มหาราชายสิโสปุตตปิสาภาโวทนมาปราทิมโตติมโต วนามันโตสิโนมุทานาภิกามุนังสมติวนังอุตระจทิสังราชากุวิโรตปสาติยคนังอธิปติมหาชาสิโส ปุตตปิสาภาโวทนมาปราทิมโตติมโตนามันโตสิโนมุทานาภิกามุนังสมติวนัง ปุณิมาทิสังทัตโททักขินะวิโรโกปชิมินะวิโรโขกุวิโรอุตรังทิสังจตโลเตมหาชาสมันตาจตโลทิสาทัตละมนาทุวันเนกปิเวเตสังมายาวิโนทาสาคูวันจานิกาตธามายาอุเทตุวิเทตุวิภูจวิโทสหจันทโนกามาเสโทจักกินุมัตุ นิมัตุจปานาโรปัญโยจเทวตุโตจมันนิเจตเตโนจคันธโพนโรชาชโนทโพ อาคูจัสสิโกเจวัตถิมรุสุยวชาเตจันเยจรัชโนสห คันธพาสาพิโมทนาวิกัมมุนังสมันติงวนัง อาทาคูนาภาสานาคาราเวสลาจัตกากรรมรัสลาอาคูอปายาคาสายพิยามุนาทละ ยะ ยามุนาทัตตรัตถาจะอาคูนาคายาสิโนเอรวันโนมาโคสภะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหาทาลันติทิพาชิคาวขีวิสุทธจักขุวิหารสาเตมันท มัชฌปตตาติตลาสุปนายเจสานามังพยันตทานาคาราชามาสิตปนโต เขมกสิพุทโธสนะหาหิวจหิวายันตานาคาสมนาตมนากังสุพุทธังชิตจาวชินาเทนะสมุทาสุราสิตาภัตโลวาสาวเสเตทิมันโตยะสิโนกาลกัญญามาปิสมาสุราธานาเวคสาวาเวจติตุติติจปานาโทนะมุจิสา หะสัตตจะปริปุตตังสัพเพเวโรจนามกาสนัยตุบาปาริเสนังลังหุปะกมุงนมโยธานิพันติกุนังสัมปติงวนัง อาโปตเทวาปัทวีตเตโชวายโยทากมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมยสหเมตากรุณากายิกะอาคูเทวายสิโนทัสเตทัสสะขยาสเปนันตไวโน อิทิมันโตติมันโตนะมันโตสิโนโมทาวนาภิกมุนังสัมปติงวนัง เวทูจเทวาสาลีจะสมายันทุเวยมานาสุปันิสาเทวาจันทมคูปรกิตาเสยสุปานิสาเทวาจุมาคูปรกิตานักขตนิปรกิตวาอาคูมนวากาวทนังอัตวสโทตะโกภะอุลินทโททัสเตทัสสะขยาสเปนันตไวโนอิทิมันโตติมันโตนะมันโตสิโนโมทาวนาภิกมุนังสัมปติงวนังอาราคูทาภูเทวาชลามิขาติวะลิจกาจโรชาอุมาจุมุ โลชาจะอุมาปุพานิปาสิโนวรุณาธาธรรมาจจุตาจะอเนชกาสุรยะรุจิระอาโคอาโควานวเนสิโนทัสเตทัสสะขยาสเปนันตไวโนอิทิมันโตติมันโตนะมันโตสิโนโมทมนาวิกามุนังสัมมาติงวลัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมากิตาปทุติกาอาคูอาคูมโนทุติกาอาราคูหารโยเทวายโยติปาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสิโนทัสเตทัสสะขยาสเปนันตไวโนอิทิมันโตติมันโตนะมันโตสิโนโมทมนาวิกามุนังสัมมาติงวลังสุกากาลุมหาอา กาลุ มหาอรุณาอาคูเวคานาสาโอทาตะขยหาปามุขาคุเทวะเจคนาตนามตาลักจามิสกายสิโนธนายังอาคาชโนโยทิสาพุทธสติทัสเตทัสสะขยาสเปนันตไวโนอิทิมันโตติมันโต วนามันโตสิโนโมทานาภิกมุนังสัมติงนัง เคมียาสุสิยายามาคณกาสิโนสมิตการามาสิตาจุตินามาจัสวานิมานาสิโตอาคูอัตภูปรานิมิตาทัสเตทัสสะขยาสเปนันตไวโนอิทิมันโตติมันโตวนามันโตสิโนโมทานาภิกมุนังสัมติงนัง สัทเทเทเทวนกายาสเปนันตไวโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสาธิหัต ทหะภาวุตชาติมังคลังโอคติตะวสวังละเคมคตลังนาคังยันวะอสิตาติตังสุรหมาปรมโตจัปุตตาชิมันโตสาสนังโกโลติโสจะสุขาสมิติงวนังสหพระโลกานังมหาพระอมาปฏิสติปโนยิมันโตพิสมากายโยสิโส จะเสทะอิสระอาโควเจกวัสวัติโนเตสจามัจจมโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสเพเพียนเตเตเตเวสมานเกมันเสนาปิจามิปัสสะคณะสามยังเอสคณะทัพนทัลกินัมพันธามตุโว สมันตาปริวาริทะมาโวจนะโกจินังอิสัทธะมาสิโนกนะหะเสนังไปสยิปนินาตละมัจจสลังกตมะ เพระวังยถาพุทธโคเมโคนะยันโตสวิจุโกทัสโสพุทธาวติสังกุโตสยังวเสตัจจะสปังวิยยะ วาวกิตาวานะจักขุมาตโตวันติสทาสวเกสาเนราเตมนัสสินาพินตาเจวิชาถาปิกโว เจจะอตุลุงตุวาพุทธศาสนังวิตระเขปกามุงเนสังลมปิจยงสัพเพวิชาสังมาพยติตาสิโนโมทันติสาปเตหิสาวกาเตชเนสตาติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสาวาโสจะปุพเพจะกตบุญญตาอัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พหุสัจจัญจะสิปปัจจะวินโยจะสุสิกขิโต สุภาษิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตาทั ปุตตาปุตตะทารัสสังโฆอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจาริยาจะยาตกานัน จะสังคโหอนาวัชนิกัมมนิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปปามัชฌปนาจะสยโม อัปปมโรจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวัตโตจะสันตุติจะกตยุตตากาเรนะธัมมสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวะจะสัสสะเอสะมะนานันจะทัสนังกาเรนะธัมมสากาชาเอตัมมังคลมุตตมังตะโปจะพมจริยัญจะอริยจัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกะธัมมิหิจิตตายสานะกัมมติอโศกังวิทังเคมังเอตัม มังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวนะสัพพธัมมปราชิตาสัพพทะโสทิงคันติตันเตสังมังคละ มุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตรยังกิจิวิตังอิทวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนัง ปณิตังนะโนสามังอิคาเตนะอิทัมปิพุทเทตนังวิตังเอเตนะสุเจนะสวัสดิหนตุขายังวิคังมะตังเนตังยัสกาสกายมุนีสมัยโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกิจิอิทัมปิตเมตนังวิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหนตุ ยัมพุทธเสโทปริวานะเยสุจิงสมาธิมานันตขยามโหสมาธินาเตนะสามโมนวิชติอิทัมปิตเมตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสวัสดิหนตุ เยปุคลาสัตตังปัสสะจติเอตนิยุคานิโหติเตสเนยะสุขตัสสะโสกาเอเตสุทินานิมหาวรานิอิทัมปิสังเค รัตนังมิตังเอเตนะเจเจนะสวัสดิโหตุเยสุปยุตตามนัสสะเท เหนะนิกามโนโคตมัสสะสมเหติปฏิปตามตังวิหารหารธามุทานิพุติมชวนาอิทัมปิสังเคตนังมิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุกินังบุรนังนวังนติสัมภวังวิรัตจิจิตตายะติเกภวะสมิติกินาปิจาวิฉันทานิพันติทีรายะถายัมปฏิโปธัมมิสังเคตนังมิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสัตวังอัตตะเวทิตังเสโยยาจยังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโพธัสสะนิจังสยตจาริโนเนวะเทโวจะนะคันทโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปาชิตังกะยิลาตถารูปัส สะชันตุโน สิบสี่ บทสวดคิพุทธสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสทาอาราตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุเหมานุสเวนะมาปรมะปรยมาอิติกิ ลายมาปฏิกาสัมปะเทนะนะมาตะเกหิตุมา ตะกะเหตุมานยคะเหนะมา อาการะ ปะริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคติยามาภปะรุปัจจยมาสามโรโนคารุยะถาตุเมเหสนวัชนยะถาอิเมธรรมาอุสลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวิญญูคารหิตาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเหปชาเหยะถายะถาตุเมอัตนวัชนยะถาอิเมธรรมา อกุศลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสะอิเมธรรมาสมตาสมาธินา หิตายะสุขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะวิหะเลยาทติ สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร Upanīyati jīvitamappamāyuṃ jarūpanītassa na santi taṇhā etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno puññāni kayirātha sukhāvahāni. Upanīyati jīvitamappamāyuṃ jarūpanītassa na santi taṇhā etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno lokāmisaṃ pajahe santipekkho yodha kāyena saṃyamo vācāya uda cetasā taṃ tassa petassa sukhāya hoti yaṃ jīvamāno pakaroti puññaṃ. Dhammo have rakkhati dhammacāriṃ dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Esānisaṃso dhamme suciṇṇe na duggatiṃ gacchati dhammacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก Apaṇṇakaṭṭhānameke dutiyaṃ āhu takkikā etadaññāya medhāvī taṃ gaṇhe yadapaṇṇakaṃ. Bahuṃ ve saraṇaṃ yanti pabbatāni vanāni ca ārāmarukkhacetyāni manussā bhayatajjitā. Netaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ netaṃ saraṇamuttamaṃ netaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhassa ca atikkamaṃ ariyañcaṭṭhaṅgikaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ etaṃ saraṇamuttamaṃ etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นในความแทนธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นเจริญธรรมเนื่องปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเสียวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีฉายานั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและทั้งคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยการฉะนี้แล สิบห้า บทสวดพิบทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jarānaṃ anatīto. ความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงความเจ็บไข้ไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. ความตายเป็นธรรมดา จะล่วงความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะเว้นต่างๆ คือว่าต้องได้พลัดพรากของรักเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมของตน กรรมผู้ให้ผล กรรมบันดาลเกิด กรรมผู้ติดตาม กรรมที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปหรือเป็นทายาท คือว่าต้องรับผลนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณานี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิภยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจามิ สัพพะตังมุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัตติยาทานังทันตุสยสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัจจาปฏิกนันจะยังพรังอาหารตานันตเจนะละขังมิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หัตถมยังปฏิทานคโยพนามาเซ ยาเทวตาสันติวิหารวสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมะเทนะภวันตุโพชิตาโสติงกะโรเตทะวิหารมัทเลเทรามัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธนะปาติวสกาคามาจะเทสานิขมาเทสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชราพุทธาเยปีจะทะสัมภวาสังเสสชัตตาทโวปาติกานิยานิกังธรรมวรังปกิจจเตสเพปิทุกขัสสะกรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมัทธราจะปุคลาสังโฆหนตุสมโควะอัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหรคันตุสัตตโมสพเพปิธรรมจาริโนพุทธิสัมปาปุณยมะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถาหัตถมยังปฏิทานคโยพนามาเส ปุญญสิทธานิกัตตสยานัญญานิกตานิเมเตสัจจภกิโนโหนตุสะ ตานันตาปามนกาเยปิยาคุณวันตา จะไมหังมาตาปิจทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัตเทมัตตวัตเวนิโนสันตาทิฏฐันติโลกาสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัจเจ กะจตุโวการาสังสรันตาภวะเวยาตังเยจติปฏิ ทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปะชานันติเทวเตสังนิเวทยุง มายาทินนานะบุญญาณังอนุโมทนาหิตุนาสัพเพสัตตาสัตตาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเกมะปะทันจะปะปนตุเตสสะสิ ชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจงเพิ่มมีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบการส่วนบุญของพระเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้น จงอนุโมทนาเองเถิดขอสัตว์ใดย่อมไม่ทราบการในส่วนบุญของเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งกับสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยภาพสัจจะอธิษฐานด้วยภาพความเพียรอานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้โมทนาบุญและโปรดพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมุนิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยแห่งพระ ปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดสาธุ สวัสดีครับ